กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนฯพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันนะครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระผงของขวัญ พิมพ์พระพุทธชินราชนะครับผมของวัดอนงคารามนะครับผมสร้างในวาระ ฉลอง พัดเก้านะครับผมในปีพ.ศ. 2539 นะครับผมเป็นพระผงองค์เล็กๆนะครับผมแล้วก็ อธิษฐานปลุกเสกโดย คณะวัดอนงคารามนะครับผม สมเด็จพุฒาจารย์นวม พุทธสโลนะครับผมวัดอนงคารามปีพ.ศ. 2539 ครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพระผงนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับผมเพราะว่าเนื้อหามวลสารนี้นอกจากผงพุทธคุณใหม่แล้วก็ยังมีผงพุทธคุณเก่านะครับผมที่ สมเด็จพุฒาจารย์นวมท่านเก็บไว้ตั้งแต่ สมัย ที่ ท่านได้ ผงเก่านะครับผมมาจาก หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ผสมลงอยู่ใน พระผงชุดนี้ด้วยนะครับผม นี่ฮะด้านหลังก็ เป็นแบบเรียบง่ายนะครับผมมีระบุวัดอนงคารามฉลองพัดยศ9ปีพ.ศ. 2535 ครับ ด้านข้างก็จะเห็นรอยตัดชัดเจนครับเนื้อที่พลิกปลิ้นนะครับผมหลุดออกมาติดขอบข้างด้วยนะครับผม ด้านหน้าก็เป็นพุทธศาสนาของพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมยกขอบสูงนะครับ ต้องขอ ประทานโทษเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่พูดปีพ.ศ.ผิดไปหน่อยครับผม ที่แรกบอกว่าปีพ.ศ. 2539 นะครับผมจริงๆปีพ.ศ. 2535 นะครับผมต้อง กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนี่ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่ น่าใช้นะครับผม ความนิยมกันในท้องตลาดนี่เรียกได้ว่า ไม่ได้อยู่ในประเภทพระหลักนิยมนะครับผมแล้วก็พระมีราคาค่อนข้างที่จะ ถูกมากๆนะครับผมคือหลักร้อยต้นๆนะครับ อาจจะไปเจออยู่ในพระที่เขาขายรวมๆกันที่ เป็นประเภทพระเขี่ยกองนะครับผมหรือเป็นพระน้ำจิ้มนะฮะที่แถมมา บางครั้งขอกันได้แบบฟรีๆนะครับผมเพราะว่าไม่มีมูลค่าทางการตลาดนะครับแต่สำหรับใครที่ไปเจอตามแผงตาม ศูนย์พระทั่วๆไปนะครับผมราคาเช่าหาก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเครื่องนะครับผมที่ ราคาในท้องตลาดไม่แพงมากครับแต่ว่าพุทธคุณนี่เป็นไปในทางเมตตามหานิยมนะครับผมเจรจาค้าขายนะครับผมเพราะว่าพระเครื่องของ สมเด็จพุฒาจารย์นวมพุทธสโลเนี่ยขึ้นชื่อในทางนี้เป็นอันมากนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ ให้เกียรติเข้ามา ชมเทปวิดีโอนี้ครับขอบคุณมากๆครับ